สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับมีนานนะคะวันนี้ค่ะจะมาเล่าเรื่องผีที่เราเคยเจอในระหว่างเด็กเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามานอนข้างในนะคะ คือตอนแรกตอนอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองค่ะเราก็จะนอนอยู่ข้างนอกกับยายนะคะ <coughs> ขึ้นเล่าเลยนะคะ มีหลายเรื่องมากเลยนะคะทุกคนเรื่องแรกผีปลอมตัวเป็นญาตินะคะทุกคนค่ะ <coughs> มาเริ่มกันเลยค่ะ <coughs> คือเรื่องมีอยู่ว่าลุงกับป้าเราจะมาหานะคะ แต่ไม่ใช่วันนั้นไม่ใช่วันนั้นนะคะ แต่เราก็จำไม่ได้นะคะทุกคนว่าเป็นวันไหนนะคะ ทุกคนแป๊บนึงนะใครส่งข้อความมาอีกแล้วเนี่ยทุกคน ค่ะอภัยนะคะทุกคนพอดีว่าเมื่อกี้เพื่อนทักมาค่ะ คนที่ชื่อว่า CN นะคะทุกคนต่อเลยนะ แต่ว่าถึงไหนนะ <laughs> จำไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน อ้าวลุงกับป้าเราจะมาใช่ไหมคะทุกคน แต่ไม่ใช่วันนั้นที่ลุงกับป้าเราจะมานะคะ เราอาจจะพูดไม่ชัดหน่อยนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นเวลาตี 4ตี 5แล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้นะคะ <coughs> แล้วยังมีหลายเรื่องด้วยนะคะที่จะเล่าเรื่องผีตลกก็มีที่เราเคยเจอนะคะต่อนะ แล้วแบบเหมือนลุงกับป้าลุงจะมานะคะมาตี 3ตี 4แต่ไม่ใช่วันนั้นเว้ย แล้วเขาก็แบบเขาก็มาเรียกว่าอย่า ป้าสวัสดีค่ะ เอ๋มาบอกว่าพี่สวัสดีค่ะ แบบมาตะโกนเรียกยายกับเราว่า ป้าสวัสดีจ้าลุงสวัสดีจ้า หลานสวัสดีจ้า อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เข้าใจแหละเนาะ น้องอยู่ก็มาสวัสดีหลาน อ๋อ สวัสดีค่ะจำเสียงซะเลยซะเลยอ๋อสวัสดีค่ะ แป๊บนะ ตาเลยนะคะทุกคน ตอนนั้นแบบพอเราตื่นเช้ามาปุ๊บไม่เห็นมีใครเลยอะเหมือนเราสว่างไม่ ก็โดนผีปลอมตัว ก็มันจริงอะ ทุกคน เรื่องที่สองเลยนะคะทุกคนค่ะ เรื่องนั้นเหมือนจะเป็นผีเพื่อนยายเราอีกแล้วนะคะ ที่แบบเหมือนตอนนั้นเราจะไปเข้าห้องเราจะไป เข้าห้องน้ำแต่มันจะมีการโถงเข้าห้องน้ำเราก็จะไปตั้งปุ๊บแล้วเห็นเหมือนมีผีนะคะ อยู่ข้างๆเราอะข้างๆซ้ายเตียงนอนอะแบบเหมือนเราแบบตกใจแบบหืมอะไรเนี่ย งงมากเลยนะคะทุกคนแล้วคือตอนนั้นแบบเราแบบยังเด็กด้วยไงแล้วก็แบบตกใจตัวอะไรนี่ มันเหมือนคล้ายๆผีพายทุกคนรู้จักปะ ผีพายที่แบบอะไรนี้นะคะทุกคนเสื้อสีขาวอะผมยาวๆปิดหน้าอุ้ยพูดแล้วขนลุกเลยไปเก็บไปฝัน <coughs> ไม่ต้องหัวเราะเลยตามไม่ได้เจอ <coughs> แล้วแบบตอนนั้นเราก็แบบเรียกยายว่า ยาย ยายผีมา ยายตัวอะไร ยายบอก ยายก็ไล่มันไป ไปไปไปปุ๊บ หนึ่งหันไปอีกทีมันไปทุกคนแบบเรางงมากเลย ถ้าดูจากทรงน่าจะเป็นเพื่อนยายแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่น่าใช่ผีเลย เพื่อนยายมาหายายุ ก็แบบดูสิมันแบบเขาไล่ให้ไปปุ๊บหันไปอีกทีอ้าวหายไปไหนแล้ว แล้วยายบอกแล้วยายก็ละลายพี่ค่ะทุกคนก็บอกว่า ไปไปไปเข้าน้ำนี่ไป แค่นี้นะ ส่วนเรื่องที่เราเคยเจอนะคะ นี่ตอนเราโตเลยค่ะ น่าจะประมาณอายุ 8 ปีอะแต่เวลาทุกคนเคยรู้สึกว่าเวลาเราดูเรื่องผีใช่ไหมแล้วพอเรานึกปุ๊บไปเข้าห้องน้ำรู้สึกพี่กลัวมากพี่เลยต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำใช่ปะทันใดนั้นเองข้างบนทุกบนหลังคามันจะมีเหมือนจะมีรูปิดอะเข้าใจแบบมันโดนมืดๆอะนะ เออทุกคนแบบรู้สึกเหมือนมีคนมองมาแต่เราไม่กล้ามองไปไงเพราะตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนแล้วเราจะชอบนึกถึงเรื่องผีที่เราเคยดูอย่างเนี้ยเรื่องร่างทรงกำลังฮิตเลยนะคะทุกคนเรื่องร่างทรงโคตรน่ากลัวทุกคนโอ้โหน่ากลัวจัดๆแล้วมีฉากหนึ่งร่างทรงทุกคนก็เห็นปะที่แบบมันอยู่ๆมันก็รีบไปตบหัว <laughs> ทุกคนเคยเห็นปะร่างทรงเนี่ยแบบเหมือนเราจะนึกไปพอเราเก็บไปปุ๊บดูไปใช่ไหมเท่านั้นแหละเข้าน้ำตอนเย็นๆหรือตอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกเลยมีคนมองข้างบนแต่เราไม่กล้านะคะทุกคน <coughs> เราไม่กล้ามองข้างบนมองข้างบนเลยนะคะเพราะมันรู้สึกหลอนหลอนยังไงไม่รู้อะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้มาต่อ EP 2ก็อย่าลืมคอมเมนต์ และขอให้ผู้และติดตามเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย